สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับครูคำพันธุ์ ตุลากันนะคะ ครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองบัวแว่นค่ะ ค่ะ กิจกรรมต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมเขียนสะกดคำตามคำบอกนะคะ เราจะต้องฝึกให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งเขียนทุกวันเลยนะคะ เขียนลงในสมุดของเขานั่นแหละ ให้เขียนวันที่และขีดเส้นใต้ เขียนข้อที่เป็นเลขไทยให้เรียบร้อย เชิญรับชมได้เลยค่ะ
นักเรียนมาหลักคนเคารพ
อ้าว พร้อมไม่พร้อม หากว่าเรากำลังสบายจงส่งเสียงดัง หากว่าเรากำลังสบายจงส่งเสียงดัง โอ้ยพร้อมมากเลย หากว่าเรากำลังสบายจงร้องเสียงไก่ พร้อมเขียนคำตามคำบอกคำที่หนึ่งค่ะ เขียนคำว่าน้ำตาล สะกดน้ำตาลดังๆนอนนำนำไม่โทน้ำตออาตาตาลอตาล รออะไรสะกด รอลิงอยู่ในมาตราแม่อะไร อ่านออกเสียงเป็น นอหนูสะกด ใช่ไหม ใครเสร็จแล้วยกมือค่ะ เขียนให้สวยนะลูกนะ เราต้องมีมารยาทในการเขียน เขียนให้สวยที่สุดในสามโลกเลยค่ะ ต่อไปค่ะ คำต่อไปดูนะแทนทะเลนแทนทะเลนแทนทะเลน ต้องการ ต้องการสะกดอย่างไร ตอตอตองอตองทำไมไม่สะกดคะ เอาไม่ดูต้องกออา เอาอย่างนี้ครูได้ยินเสียงใครสะกดคนนั้นจะได้คะแนน สะกดต้องการใหม่ ตัวอะไรสะกดนะ รอเรืออยู่ในมาตราแม่ อ่านออกเสียงเป็นตัวอะไรสะกด นอหนูเป็นหน้าตาแม่กลนะคะ แทนทะเลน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  เขียนคำว่าตำรวจ ตำรวจ สะกดตำรวจใครสะกดได้คะแนน ไม่พร้อม กันได้ศูนย์ ตัวอะไรสะกด ตัวอะไรสะกดลูกตัวอะไรสะกด จอจานอยู่ในมาตราแม่ แม่กดแม่กดดีมากเลยค่ะตำรวจใครเสร็จแล้วยกมือ เขียนหนังสือให้ชิดกันกว่านี้นะครับ ห่างไปนะครับ ตำรวจ สะกดที่ตำรวจ รอ รอ รออะไร รอเรือรื่นรื่น ดังดังรื่นรื่น เอาต่อไป ทหาร ทหาร ทหอดังดังทหออาทหาร ทหารรอ อ่าตัวอะไรสะกด รอเรืออยู่ในมาตราแม่คนรอเรืออยู่ในมาตราแม่ ทหารใครเสร็จแล้วยกมือ โอ้เขียนถูกกันเยอะแยะเลย ต่อไปเขียนคำว่า แทนตะแดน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  อ้าวพี่มาดิเอ๊ะเอ๊ะธนาคาร ไป ธนาคารธนอสะกดดังๆได้หนึ่งคะแนน อ่าธนออาธนาคออาคารรอการธนาคารธนออาธนาคออาคาการอการเอ๊ะรอเรืออยู่ในมาตราอะไรนะ แม่คน อ่านออกเสียงเป็น ต่อไปแทนทะแดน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 อ่ะ เทศบาล สะกดคำว่าเทศบาลได้คนละหนึ่งคะแนน เทศบาล ทอเอเทเทสอเทศบอาสบาสบาลอลออะไรสะกดนะลอลิงสะกดใช่ไหม อ่าลอลิงอยู่ในมาตราแม่อะไร เก่งมากใครเสร็จแล้วชูมือใครเสร็จแล้วขันไก่หนึ่งครั้ง เอาช่วยกันร้องเพลงแผ่นตะแลนแผ่น แผ่นตะแลนแผ่นตะแลนแผ่นตะแลน อ้าวพี่มาดิ ครูว่าจะเอาคำว่าอะไรนะบริเวณ บริ บริเวณ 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 เอาคำต่อไปเลย บริเวณคำต่อไปเขียนคำว่า เขียนคำว่าบริษัท สะกดบริษัทดังๆบอใบไม้อ่านว่าบอดออีริสออาสะสะทอสัต
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเสร็จหรือยัง บริษัท เอาต่อไป ต่อไปคำที่เท่าไหร่ คำที่เก้านะ คำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราคำที่เก้าเขียนคำว่า แทนทะแดนแทนทะแดน แทนทะแดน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 อ้าวปีปีปี ประโยชน์ ประโยชน์ สะกดได้หนึ่งคะแนน นอหนูการัน นอหนูการันอ่านออกเสียงไหม เพราะอะไรจึงไม่อ่านออกเสียง เพราะมีอะไร การันไม่ทันจะขาดกิจการข้าเสียง จากการสอนถูกเราใจอ้าวปีปีปี เอาใครเสร็จแล้วประโยชน์ คำสุดท้ายคำสุดท้ายเอาดู ทัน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  ทันทัน บริโภค บริโภค คำสุดท้ายบริโภค สะกดดังๆได้หนึ่งคะแนน ตัวอะไรสะกดบริโภค คอควายอยู่ในมาตราแม่ กกมาตราแม่กกมาตราแม่กกไก่ไข่ควายไก่ไข่ควาย สลันสุกใจสลันสุกใจโยเกเวกกโยเกเวกกเกกกโกเกกกโกมันจะแม่กกมันจะมันจะแม่กกมีสี่ตัวมีสี่ตัวมาตาแม่กกมาตาแม่กกไก่ไข่ควายไก่ไข่ควายมันจะมาวัน สลันสุกใจสลันสุกใจโยเกเวกกโยเกเวกกเก ตัวเรียกว่าแม่ มีสี่ตัวมีสี่ตัวอ้าวปีมาดิปีปีเอาลองอ่านทวนตั้งแต่คำที่หนึ่งถึงคำที่สิบพร้อมกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูนับก่อนหนึ่งสองสาม โอเค ได้แล้ว อ้าวใครจะนำเสนอบ้างเลย ใครจะนำเสนอบ้างสองเดี๋ยวครูฤทธิ์ถ่ายทีละคนเลยนะคะ เอาถ่ายทีละคนเลยเดี๋ยวคนที่สาม คนที่สามนำเสนอเลยค่ะ คนที่สาม มา เทศบาลนักเรียนถ้าผิดนักเรียนลบด้วยนะคะ เอาเลยค่ะครูฤทธิ์ขาถ่ายเลยค่ะ อันนี้จะเป็นผลงานของนักเรียนนะคะนำเสนอให้เห็นสามคนนะคะที่ ที่เขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะที่เรียบร้อยแล้วก็ลายมือสวยส่วนใหญ่ก็จะลายมือสวยนะคะอันนี้จะเป็นผลงานของนักเรียนในเรื่องของการเขียนสะกดคำตามคำบอกก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณพนักงานครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านเลยนะคะที่ได้นำเทคนิคการสอนครูพันไปปรับประยุกต์ใช้ ให้เหมาะสมกับบริบทในห้องเรียนของท่านพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ